สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ทริปนี้เราจะพานั่งเรือไปกินอาหารทะเลสดๆกันที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ
ไปนาเขาแล้วก็อยู่กลางทะเลเหรอ แล้วเราก็ต้องนั่งเรือไป
เดี๋ยวนกมันเที่ยวหลัง
bye bye รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะ
โอ้ยอย่าสักเสีย
ตาพวกแก๊งเราลงเรือแล้ว กี้ว่ายน้ำเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นเหรอ จริงเหรอ
ไม่เป็น
เอาดีๆเอาดีๆ ไม่มีเสื้อชูชีพเพราะว่าอันนี้เป็นเพื่อนๆกันเราใช้เรือที่บ้านไปกันเอง เราไม่ได้แบบมากับทัวร์หรือว่ารีสอร์ทนะคะ ที่นั่ง แม่นั่งหันหน้ามาทางนี้ดิ หน้าเรืออยู่ข้างนี้
มันร้อนนะเดี๋ยวก่อนได้ไหมอ่ะ
อะไรก็ได้ อย่าให้เดียเป็นอะไร
เดียต้องอยู่
ถึงแล้วเหรอ หลังนี้เหรอ ระวังหัวนะ คือมาที่นี่ทุกอย่างเตี้ยหมดเลยค่ะ <laughs> หัวชนทุกอย่าง อากาศดีมากเลย อันนี้เป็นหมู่บ้านชาวเลที่เขาอยู่ เกาะกลางทะเลนะคะ ล้อมรอบไปด้วยป่าโกงกางค่ะ วิถีชาวเลค่ะ
ชมอยากให้ไปเร็วๆแหมพี่กี้อร่อยอะ
เมื่อกี้ปวดฉี่ก็เลยไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำของเขา แดน ห้องน้ำคุณผู้ชมห้องน้ำเขินมากเลยเมื่อกี้มาเข้า เสียงดังมากเพราะว่ามันต้องตกลงจากที่สูงไงเสียงน้ำกระทบน้ำข้างล่างก็คือดังก้องมาก อู้กั้งตัวใหญ่มากอ่ะ
อะไรใหญ่เดี๋ยวราคาเท่าไหร่
เอาเหรอ อาการมันเป็นไงไหนเล่าสิ
ดู
อุ๊ย หวานมาก หวานมาก
บ้านนะ
กำเยยมอ
เขาออกกำลังกายหรือเปล่ากล้ามใหญ่
อ๋อเหรอแหมพามพาม2 บาท 3 บาทก็เล่น
ปูนี่เล่นกล้ามเนาะ
แม่เขาเล่นไปแล้ว
บอกแล้วไม่
เขาเล่นไปแล้ว
เล่นซ้ำเล่นซ้ำนะ
ขยี้อันไหนแซ่บกว่ากันอันนี้น่าจะแซ่บกว่า
โอ้ยแซ่บแน่เนี่ยหวานเปรี้ยว
แซ่บคือผงชูใจ ไม่ใช่
ตายหาข้าวเลยเนี่ย
ไม่ใส่ผงชูรส
เดี๋ยวยังไม่หุงข้าวเลย
อร่อยนะ
มันสดมากคุณผู้ชม
ของหวาน
เนื้อแน่นน่ะ
เอาขาย เดี๋ยวเบี้ยซื้อข้าว
อร่อย โอ้ยขอโทษนะคะขอโทษนะคะ พี่ขอโทษ กำลังต้มกั้งอยู่ สดมาก กินกั้งแล้วจะไม่อยากกินปู
กั้งดิบๆมันต้องตัวเล็กอ่ะ
อาหารดิบไม่ดีไง เดี๋ยวพยาธิขึ้นสมอง ไม่มีพยาธิไม่มีสมองให้ขึ้น อันนี้มันกิโลละเท่าไหร่นะเราซื้อมาจากชาวเล
อันนี้600ค่ะ
ร้านอาหารก็คือโลละ 1,300 1,400 แต่ว่ามากับนโยไม่เสียสักบาทเพราะว่าน
โยจ่าย
โอ้โหรองเท้าเพียบเลยเหมือนมีวงไพ่ล้อมวงกันเลยเลยจ้า
แม่มากินกันเร็ว
เอาไหม
อร่อยเกินอ่ะ อ้าวมาโชว์ร้อยเอง แหม กินเลยโอ้ย
ยกไปทั้งจานเอาจานไปด้วยเดี๋ยว
เจริญอาหารน่าดูเลยคนเนี้ย กรรไกรตัดข้างๆออก แล้วก็ปอกเปลือกออกเลย
กินอร่อยมากเลยเนี่ย
กี้ไหนเอาเนื้อกั้งมาให้คุณป้ารีวิวหน่อยสิ แล้วเราก็จะกินตรงนี้นะคะ ไม่ใช่แหมไม่มีใครห้ามกูเลย เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ ขอบคุณค่ะ โหกูรอตั้งนานเอาเนื้อมาแซ่
ย้วยอะมันเนี่ยพี่แอร์ย้วยใช่มันไม่ค่อยแน่นนะ
จิ้มก่อน ซูบินก็ซูบินเถอะเจอกูนี่สะทุนกว่าเยอะเลยถ้ากินอ่ะอ้าว
ยากกินนะ
ว้าว อร่อยมาก
ลงป่ะนกเดี๋ยวลงไอ้อินสตาแกรมไหม
ลง YouTube
ยูทูบ
คนเข้าไปดู
อ้าวแล้วสภาพมันก็เป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ถึงพัน
ถึงจ้ะ1,200 ตัวเลย อะ โอ้หนูอ่ะไม่หิวอ่ะแม่ยังไม่ค่อยได้กิน
ปากไม่
หิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยไม่ได้กินอะไรเลยทั้งวัน
รีวิวเลย
กินหัวเราะ
มาบ้านครั้งเนี่ยเนี่ย
โคตรหวานโคตรสดโคตรอร่อย เอาบอกมา
ขอข้าวหนึ่งช้อนนี่ต้องกินปูไข่ดองเนาะ
ข้าวเพิ่มค่ะ ใช่แล้ว
ไม่ เอา
ปูหมดสิ้นภาพนางงามแล้ววันนี้ ไปจ้าขึ้นดีๆคุณแม่ห้ามหล่นนะ สวัสดีค่ะ
เจ้านายดีนะเซฟตก
ไป
เจ๊ถือมือมา
โอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงไม่ได้ฮะสวัสดี
สวัสดีค่ะนี่เจ้าของบ้านไม่เห็นหน้าเลยแต่ไฟ ไป ลุยลุย
น้องชายน้องชาย
ถามเขายังเขารับหรือเปล่าเป็นพี่ นี่เหมือนวันรวมญาติมากวุ่นวายมากนี่ค่ะ สภาพแม่ดิฉันค่ะนั่งแปะเลยค่ะ ไม่ไหวแล้วค่ะตั้งแต่เช้า
ปลาเก๋าเลย
นี่ต้มปลาเก๋าค่ะโอ้ยน่ากินมาก เมื่อกี้คือแบบว่า ไม่ไหวแล้วกูกินไม่ไหวแล้วตัดภาพกลับมา <laughs> ตักข้าวเลยจ้า กินกันเหมือนแบบว่ายังไม่ได้กินอะไรมาก่อนเลย ดูมันสิคะคุณผู้ชม โอ้ย นี่มาใส่จาน มันปูเหลืองๆคลุกกับข้าวสวยร้อนๆ
ครับที่บ้าน
เป็น สุด อร่อย นี่มากินข้าวหรือมาปล้นบ้านเขาเนี่ย
เก็บเอาไว้กินนะคะ อยู่ได้อีกเป็นเดือนเลย
มีอะไรให้ปล้นอีก มีอะไรอีกไหม ชามหม้อไหกระทะมีอะไรเอาไปได้บ้าง กินเสร็จแล้วกลับค่ะ อยู่ทำไม
เดี๋ยวจะไหล ลูกเอ้ยมืดแล้ว
เอาไม่ได้ดีกลับแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ไม่ไปบ้า5,000จ่ายไปเลย
Run.